สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพฤหัสที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะครับเรียกว่าตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,624.96 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 0.56 จุดคิดเป็น 0.03% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 45,926.62 ล้านบาทเรียกว่าแหมเป็นการเขียวแบบว่า เล็กๆนะเรียกว่าตัวดูว่าวันพรุ่งนี้เองสภาพตลาดหุ้นยังคงที่จะ เคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวในกรอบแบบนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับกูรูอย่างคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราบวกแหมเล็กๆนะไม่ถึง1จุดแต่โวลุ่มต้องบอกเลยว่าหดหายไปแบบว่าเหลือเพียงกว่า เกือบ 46,000 ล้านบาทตรงจุดนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศการลงทุนเองก็ ยังอยู่ในช่วงของการที่ ต้องบอกว่ารอดูนะครับทิศทางการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราเองเนี่ยในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องตัวประเด็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องตัวสภาพคล่องการซื้อขายบ้างนะครับในแง่ที่บริษัทหลักทรัพย์เองก็จะมีความเข้มงวดในเรื่องตัว margin นะครับหรือว่าเรื่องตัวความเสี่ยงที่ ดูแลมากขึ้นนะครับในภาพรวมเองก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็รอปัจจัยใหม่ๆนะครับที่เข้ามาแต่อะไรก็ตามเท่าที่เราดูเนี่ยต้องบอกว่า หุ้น Mid Small Cap ก็ถือว่าตอบรับเรื่องนี้ไปมากพอสมควรแล้วนะครับนักลงทุนเองควรจะมองจังหวะ การลงทุนเองเนี่ยเป็นเรื่องของการ เลือกหุ้นในเชิงพื้นฐานนะครับตัวไหนพื้นฐานดีที่ย่อลงมาเยอะก็อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนนะครับส่วนโครงสร้างตลาดโดยรวมก็ยังเป็นภาพเดิมนะครับว่าตลาดเองเนี่ย ยังสลับเปลี่ยนหมุนเวียนหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ในกลุ่มของ Anti Commodity วันนี้เด่นนะครับ Gulf นะครับ GPSC นะครับเป็นตัวที่ประคองตลาดเช่นเดียวกับตัวแรงหนุนตัวกลุ่มธนาคารนะครับที่ไปกับภาพของสีที่ฟื้นตัวนะครับก็มีการดึง position ขึ้นมาต่อเนื่องโดยเฉพาะ ดัชนีความเชื่อมั่นนะครับภาคธุรกิจของ SME ที่มันฟื้นตัวก็เป็นแรงหนุนพวกหุ้น K-Bank นะครับหรือว่าหุ้นกรุงศรีที่ขยับขึ้นมาช่วยประคองตลาดอีกทางหนึ่งครับ
ครับผมตลาดแบบนี้วอลุ่มน้อยๆแบบนี้นะผมเชื่อว่านักลงทุนคงมีคำถามเลยในแง่ที่ว่าหุ้นเล็กเนี่ยคือลงมารับข่าวค่อนข้างเยอะแล้วนะตรงนี้จังหวะนี้ต้องเล่นหรือต้องเทรดยังไงดีครับตรงจุดนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับ คงเป็นลักษณะการค่อยๆตั้งรับค่อยๆซื้อสะสมนะครับตัวไหนที่เรามองว่าปัจจัยพื้นฐานดียังเติบโตได้กับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับหรือว่ามี New S Curve ใหม่ๆก็เป็นอะไรที่สามารถลงทุนได้ส่วนหุ้นที่ ผลการไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเติบโตได้จริงไหมนะครับหรือว่าโปรเจกต์ที่มันอาจจะ ดูไม่ชัดเจนนะครับหุ้นลักษณะนี้ที่มีการเก็งกำไรมาเยอะๆก็อาจจะต้องระมัดระวังกัน
ครับผมนะกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีในวันพรุ่งนี้แนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
ครับแนวต้านดู 1630 1640 ครับแนวรับอยู่ที่ 1,615 กับ 1,611 จุดนะครับจุดสำคัญของตลาดเนี่ยนะครับรอดูจุด break out 1630 1640 เนี่ยถ้า break ได้ต้องมองว่าโมเมนตัมตลาดจะค่อนข้างดี แล้วก็จะมีผลกับสัปดาห์หน้าครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของ โนมุระพัฒนสิทธิ์เราจะมาต่อสายอีกหนึ่งกูรูอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะครับนักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับวันนี้จะมาสรุปภาพรวมนะรวมถึงกลยุทธ์นะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าบวกไม่ถึง1จุดเดี๋ยวว่า volume นี้แบบหดหายเหลือเพียงเกือบ
ใช่
46,000 ล้านบาทวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยก็แกว่งบวกสลับลบนะครับแคบๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่เซกพูดเนี่ยคือ volume แห้งมากจริงๆเหลือแค่ 40,000 กว่าล้านนะครับคือหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าในโมเมนตัมของการลงทุนเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดมีทั้งปัจจัยบวกสลับลบนะครับบวกก็คือเรื่องของถ้อยแถลงนะครับในฝั่งของตัว ประธานเฟดแต่ละท่านเนี่ยออกมาในฝั่งของรายงานการประชุมเฟดล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนที่ report ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าโทนส่วนใหญ่เนี่ยยังให้น้ำหนักนะครับว่าในช่วงถัดไปเนี่ยการใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของตัวเฟดเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นโมเมนตัมที่ค่อยๆชะลอลงเรื่อยๆนะครับจากเดิมเคยใช้ 0.75 เนี่ยก็ มองในช่วงถัดไปอาจจะเหลือเพียงแค่ 0.5 ซึ่ง key เนี่ยถือเป็น key ที่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันสะท้อนว่าทิศทางของตอนนี้คือเศรษฐกิจก็ค่อนข้าง down มาเยอะแล้วนะครับแล้วก็เทรนด์ของตัวเงินเฟ้อเนี่ยของอเมริกาเริ่มมีจังหวะในการค่อยๆปรับฐานอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างเงี้ย key นี้จริงๆเป็น
อืม
key บวกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหักล้างกับฝั่งของตัว ทิศทางของสัญญาณ commodity อย่างเช่นฝั่งน้ำมันจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยมีปัจจัยลบเข้ามากดดันเช่นการ cap ราคาต่างๆในฝั่งตัวรัสเซียต่างๆเนี่ยทำให้เทรนด์ของตัวราคาน้ำมันดิบในช่วงระยะสั้นเนี่ยปรับฐานลงนะครับก็ทำให้หน้าหุ้นกลุ่มพลังงานอย่างเช่นตัว lead หลักเช่นปตท.สผ.เนี่ยก็มีจังหวะในการถอยลงมาบ้างนะครับทำให้ทุกอย่างมันหักล้างกันวันนี้ก็ออฟเซ็ตกันกันว่าตลาดไม่ค่อยไปไหนนะครับขณะที่ volume ที่แห้งเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของการลงทุนของต่างชาติผมว่าน่าจะเบาบางลงว่าถ้าเราไปดูในเชิงของตัวฝั่งอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีจังหวะในการ เฉลิมฉลองนะครับในประเด็นเรื่องของตัววันขอบคุณพระเจ้า Thanksgiving Day นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็จะเป็น Black Friday นะครับฝั่งของตัวดาวโจนส์คืนนี้ก็ปิดวันรุ่งขึ้นก็จะเปิดเทรดแค่ครึ่งวันเลยเนี่ยด้วยภาพระยะสั้นเห็นว่า
อืม
flow การซื้อขายของตัวต่างประเทศเนี่ยก็เชื่อว่าจะเบาบางลงนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้วันนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นภาพของการเบาบางลงนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงเฉลิมฉลองกันนะครับก็ volume คงกลับมา ดีๆเนี่ยในช่วงของตัวสัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพรวมสัปดาห์นี้วันนี้จริงๆก็ยืนในโซนสักประมาณ 1,620 ได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับ
ครับผมบรรยากาศในช่วงวันพรุ่งนี้นะเรียกว่าตลาดคงจะ ไม่แตกต่างจากวันนี้ในแง่ในส่วนของกลยุทธ์เองนะจะเล่นหุ้นอะไรดีครับคุณวิจิตรครับหรือว่าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆรอลุยสัปดาห์หน้าดีกว่าในจุดนี้
ใช่ โอเคภาพโมเมนตัมของการลงทุนเนี่ยแน่นอนยังใช้หน้าของ หุ้นที่เป็นทิศทางกำไรนะครับเป็นคีย์หลักในการ drive ขึ้นไปนะครับก็สัญญาณเนี่ยยังคงชอบหน้าหุ้นกลุ่มที่กำไรดี valuation ไม่สูงนะครับอย่างเช่นกลุ่มของตัวออโต้นะครับก็สะสมได้ครับจังหวะย่อมาเนี่ยผมเชื่อว่าตัว Apico Hitech เนี่ย AH เนี่ยยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ยังมองว่ายังปีนี้การเติบโตค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็วันนี้มีการประชุม
อืม
Analyst Meeting ด้วยนะครับในภาคบ่ายซึ่งโทนออกมาเนี่ยค่อนข้างมุมมองเชิงบวกนะครับในฝั่งของตัวยอดขายต่างๆในช่วง quarter 4เนี่ยที่ยังคงเร่งตัวขึ้นต่อเนี่ยภาพรวมวันนี้ผมว่า AH ยังน่าสนใจ A แล้วก็ H ฮ่องกงนะครับยังน่าสนใจอยู่นะครับหรือว่าคนที่เล่นกับฝั่งของตัวงบที่ลุ้นในการทำ all time high ขึ้นมาได้ต่อเนื่องในฝั่งของตัว quarter 4เนี่ยยังวางไว้ที่ JMT นะครับสัญญาณ quarter 4จะเป็นการรับรู้เต็มไตรมาสครั้งแรกกับตัว Joint Venture ที่JMT เนี่ยไปจับกับฝั่งของตัว K-Bank นะครับเป็นตัว JK นะครับดังนี้ด้วยคีย์นี้ ทิศทางของตัวกำไร quarter 4เชื่อว่าจะ all time high นะครับบวกกับฝั่งของตัวการเก็บเงินสด cash collection ของเขาเนี่ย ยังคงทำได้ดีต่อเนื่องจาก quarter 3ที่ดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเชื่อว่าทำ high ต่อในช่วง quarter 4ดังนั้นเนี่ยสองตัวนี้ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับ
อืมครับผมกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีในแนวโน้มวันพรุ่งนี้เองคุณวิจิตรมองอย่างไรครับจุดนี้ฮะ
ครับภาพสั้นๆเนี่ยตลาดยังคงไม่ผ่านในจุดที่เรียกว่าเป็นแนวต้านสำคัญก็คือ 1,630 นะครับในนี้กรอบของสัปดาห์เนี่ยยังวางไว้กรอบบนที่ 1630 อยู่นะครับขณะที่ด้านล่างเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของ
อืม
SET Index ยังแข็งแกร่งมากๆในบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันนะครับก็คือบริเวณสักประมาณ 1,610 นะครับในนี้เชื่อว่าพรุ่งนี้การแกว่งอาจจะไม่ได้มากมายนักแล้วก็วอลลุ่มการซื้อขายก็น่าจะบางๆเหมือนวันนี้นะครับกรอบของการแกว่งเนี่ยก็คงไม่ error เกินนี้นะครับ 1,610 จนถึง 1,630 ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรมากนะครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะครับนักกลยุทธ์ของ Maybank เรียกว่าให้มุมมองกันไปแล้วเรียกว่ากรอบความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้คงอยู่ตรงบริเวณ 1,610 ถึง 1,630 จุดตรงจุดนี้ผมเชื่อว่า นักลงทุนฟัง 2 มุมมองจาก 2 กูรู 2 โบรกเกอร์คงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาเรียกว่ามาพิจารณานะครับแล้วก็มาใช้เป็นส่วนในการประกอบนะในการลงทุนหรือในการซื้อขายในวันพรุ่งนี้ตรงจุดนี้นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับ